ไปเปิดร้านอาหารของเราดีกว่าเว้ยวันนี้ ไม่ได้เปิดหลายวันไม่รู้ลูกค้าหายไปหมดหรือยังนะ เฮ้ย ถึงสักทีเดินกว่าจะถึงเมื่อยแล้ว เข้าร้านไปเปิดดีกว่า อืม ไหนดูซิโต๊ะสะอาดหรือเปล่า เดี๋ยวลูกค้าแบบว่าร้านเราสกปรกอีก เอ๊ะ อะไรวะน่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ ปกติฉันมาขายไม่เห็นไม่เคยเห็นอะไรนะ แล้วมันผุดขึ้นมาได้ไงเนี่ย ไหนไปดูหน่อยดิ มันคืออะไรเนี่ย มาอยู่ข้างร้านฉันเฉยเลย คืออะไรอ่ะ มีมีใครอยู่ด้วยน่ะ เฮ้ย อะไรน่ะ ฮะ เขาเต้นอยู่เหรอเขาเต้นแอโรบิกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เอิมเอิมนี่คุณครับ คุณนี่นี่คือที่ไหนเหรอทำไมอยู่ๆมาผุดข้างร้านผมได้ครับเนี่ย
อ๋อ นี่คือร้านอาหารของผมเองครับ ผมเพิ่งเปิดได้วันนี้วันแรกเลย คุณอยากประเดิมเป็นคนลูกค้ารายแรกไหมล่ะ
เฮ้ย มาเปิดร้านอาหารใกล้กันแบบนี้ก็แย่งลูกค้ากันหมดดิวะ มาเปิดข้างร้านกันทำไมเนี่ย ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย ร้านฉันอยู่ตรงนั้นอะไม่เห็นเหรอ
ถ้าคุณคิดว่าลูกค้าคุณเยอะคุณจะกลัวทำไมล่ะ ก็ผมจะเปิดที่เนี่ยทำไมหรอ
เอาก็แย่งลูกค้ากันหมดดิ ไม่ได้กลัวหรอกแล้วทำไมต้องมาเปิดแถวนี้ล่ะฮะ ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย เอาเอาเอา
คุณจะว่ายังไงก็ช่าง ผมไปรับเสียเวลา
โอ้โหยเออได้ เราดูละกันว่าจะมีลูกค้าเปล่า ร้านฉันอะขายดีกว่าแกตั้งเยอะตั้งแยะแน่ ฮึมฮึมฮึม ฮึมมาเปิดใกล้กันอีก กลับร้านละโอ้ยติด โหย ทำไมต้องมีร้านอาหารมาเปิดใกล้กันด้วยแบบนี้ก็แย่งลูกค้ากันหมดดิ อยากจะแข่งกับฉันเหรอ อืมช่างมันแล้วกัน ขายต่อของเราดีกว่า ว่าแต่ทำไมวันนี้เงียบจังเนี่ย นี่เราก็ว่าเรามาสายแล้วนะ แต่ว่าทำไมไม่มีลูกค้าเลยวะ เงียบกริบเลย ว่าจะเป็นเพราะร้านนั่นเหรอ แต่ร้านนั้นก็ไม่มีลูกค้าเหมือนกัน ช่างมันเถอะ แต่ลองไปดูหน่อยสิ อืม ลองไปแอบดูหน่อยว่ามันทำอะไรอยู่ อืม ไหนดูสิ
นี่ร้านอาหารเปิดใหม่หรือเปล่า ฉันขอสั่งแฮมเบอร์เกอร์หน่อยสิ
อ๋อได้เลยครับลูกค้าไปรอที่โต๊ะเลยครับ
โอเค โอเค รีบๆเลยนะ
ได้ครับลูกค้า
เฮ้ยเฮ้ย มันมีลูกค้าแล้วเหรอ ร้านฉันยังเงียบกริบเลย โหยน้อย แค้นมาก ทำไมมันมีลูกค้าก่อนฉันเนี่ย กลับร้านแป๊บ ไปคิดวิธีก่อน นี่ ทำไมลูกค้า
อ๋อนี่ไงนี่ไงเออเอาไปดิดูไปดิ
โอ้ย พูดยังไม่จบจบเลยหืมอยากเปิดสิเหรอ
ใช่ใช่มาดิก็มาดิ
นี่ เอาไปไหนแล้วอ่ะ กลับมา เอา หนีไปเอาอาวุธหรือเปล่าวะเนี่ย กลับมาคุยกันก่อนดิ นี่ทำไมลูกค้าแกมี โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมลูกค้าแกมี โอ้โห อะไร เฮ้ย หยุดก่อน
มาฟังร้านฉันทำไม
โอ้ย อะไร ทำไมแกมีลูกค้าก่อนฉันฮะ มาโกมาทีหลังแล้วไงวะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ฉันก็มี ฉันเอาพิซซ่าตี
โอ้ ปิด โอ้ย มาดิ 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 อยากเปิดศึกเหรอโอ้ยอุ้ยอุ้ย
มาดิก็มาดิมาดิ
มาดิ มา โอ้ยโอ้ยอุ้ยตีไม่โดนเลยอ่ะ
มาดิ มาดิมาดิ
หืมหืมมา มา โอ้ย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 ตีไม่โดน ตีไม่โดน โอ้ย มันหัวไปหมดแล้ว โหชีสเต็มหน้าเลยเนี่ย
โดนไปสิ
ใช้พิซซ่า เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ นี่ แกไปตั้งร้านใหม่ที่อื่นเลยนะ อย่ามา อย่ามาอยู่แถวนี้
เรื่องของฉันฉันจะตั้งที่นี่
ออกไปเลยนะ อะไรวะ ทำไมเป็นงี้เนี่ย ฉันเปิดอยู่ดีๆอยู่แล้ว ไม่รู้มาทำไม เฮ้ย แล้วลูกค้าก็ไม่มี จะขายได้ไหมเนี่ยวันนี้ อุตส่าห์ทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย อืม หนักจริงๆเลย
นี่นี่ขายเป็นไงบ้างเหรอ ขายไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ
อย่ามาหาเรื่องได้ไหม แจ้งความแล้วเนี่ย มาบุกรุกเนี่ย
ฉันไม่ได้มาหาเรื่อง ฉันจะมาสั่งแฮมเบอร์เกอร์หน่อยอะ ทำมาด้วยแล้วกันนะ อยากอุดหนุน
เอาแฮมเบอร์เกอร์ที่ขนมปังบูดให้ได้ไหมเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย โต๊ะพัง เดี๋ยวส้มก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชึบ โอเค ไปนั่งรอเลย เดี๋ยวฉันรีบทำให้ละกัน โอเค ทำเสร็จแล้ว ไก่ย่าง อย่างอร่อยอร่อย อันนี้นี่นี่นี่ ไก่มาแล้ว ไก่มาแล้ว
ฉันสั่งแฮมเบอร์เกอร์ ไม่ได้สั่งไก่
กินกินไปเถอะ ทำผิดก็กินได้ไม่ได้ตายสักหน่อยไก่อะ กินกินไปแล้วกันนะ อืม นั่งกินดิ
ไปดีกว่า ไม่เห็นอร่อยเลย
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อน หยุดหยุด ยังไม่ได้จ่ายตังค์นี่วะ เฮ้ย เฮ้ย กลับมานะ กลับมา โห อะไรเนี่ย กลับมา เอา โอ้โห โยนทิ้งอีก น้อย ไปเลยนะ อย่ามา อย่ามาเหยียบร้านฉันอีก โอ้ย เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ วันนี้เป็นอะไรที่เงียบมาก แล้วก็ เกลียดร้านนั้นด้วย เอาไงดีนะ เอาระเบิดไปเผาเลยไหมเนี่ย รู้ละ ไปหาซื้อไฟแช็กดีกว่า เผาร้านมันแน่ คอยดูละกัน กว่าจะหาร้านเจอ ได้มาแล้ว ไฟแช็ก ร้านแกเตรียมตัวเจ๊งได้เลย <laughs> เดี๋ยวแอบดูมันซิมันทำอะไรอยู่ตอนนี้ โอ้โห จัดของเหรอ เผาเลยเผาเลย เอา ไฟไม่ติด เอาติดแล้ว ทำลายกระจกด้วย รีบๆก่อนที่มันจะรู้ตัว เดี๋ยวมันยิ่ง เดี๋ยวมันวิ่งไล่ จัดเราอีก <laughs> เผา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 ให้หมดเลย เผาให้หมดเลย เอาไม่ เผาเผาเผา ทุบกระจก ทุบกระจกดีกว่า อุ้ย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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาเผาเผาโอ้ยโอ้ยเผลอนั่งโอ้ยโอ้โหยช่วยด้วยร้อนร้อนร้อน ร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่แกจะทำไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
แกเผาร้านนั่นเหรอ
ไม่
เฮ้ยกลับมานี่นะ
ไม่ได้ทำโอ้โหถือค้อนเลยเหรอโอ้ย
กลับมานี่นะเอ้ย
โอ้โคตรเจ็บ
เอ้ยโดนซะโดนไปซะเอ้ยเอ้ยโดนไป
โอ้ย โอ้ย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 
ข้าข้าดียังไงมาทำลายร้านฉัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ
โดน้ไปดิ
ยร้านแกต้องสมควรเจอแบบนี้ร้านแกจริงๆต้องโดนระเบิดนะ
ฉันผิดอะไรร้านฉัน
แล้วมาเปิดอะไรตรงนี้อะฮะ
ร้าน ร้านฉันแค่มาเปิดร้านตรงนี้
แล้วทำไมต้องมาเปิดข้างร้านฉันล่ะเห็นไหมว่ามีร้านอยู่เนี่ยฮะ
เอา ถ้านายคิดว่านายมีลูกค้านายก็เปิดไปสิ
โอ้ยเอ้ย